ประเด็นที่เราจะคุยวันนี้ คงจำกันได้นะครับพูดถึงเรื่อง ดาวอังคารนี่ผมเชื่อว่า หลายคนคงนึกถึง สิ่งที่นายประยุทธ์พูดไว้ เรื่อง ของดาวอังคาร ว่า ทำอะไรไม่ได้ขายอะไร ขาย ยางไม่ได้ ก็ให้ไปขายดาวอังคารสิจะเอาโลละร้อยนะ คงจำกันได้นะครับ ผมเอง ถ้ามีภาพก็จะ เซิร์ชให้ท่านเห็น แต่ทีนี้รู้สึกว่า จะไม่ได้ เก็บภาพไว้หรือเปล่าไม่ทราบโอเคไม่เป็นไรครับ เรื่องดาวอังคารนี้ มันสะท้อนให้เห็นมุมมองสองด้าน ด้านที่หนึ่ง เป็นบทศึกษา ที่ บอกให้รู้ถึงวุฒิภาวะของนายประยุทธ์ ที่ไม่มีวุฒิภาวะเลย วันนี้สะท้อนออกชัดเจนนะครับเรื่องของโควิด การดูแลวันนี้คนไทยตายเป็นเริ่มตายเป็นใบไม้ร่วงแล้ว และเราก็เตือนมาตั้งแต่ต้นนะครับ ทีนี้เจ้าวุฒิภาวะของนายประยุทธ์เนี่ยมัน มันไร้ประสิทธิภาพ เริ่มตั้งแต่ ยึดอำนาจเข้ามาใหม่ๆการแก้ปัญหาเรื่องราคาพืชผลก็ไม่ได้เนี่ย นายประยุทธ์ก็พูดทะโลโททิ่มไปเรื่อย แล้วก็หงุดหงิด คือยางพารา อันนี้ยกเฉพาะเรื่องยางพารานะครับจริงๆมันมีเรื่องข้าวเรื่องอะไรราคาตกหมดเนี่ย ทีนี้ยางพาราเป็นปัญหาสิ เนื่องจากว่าคนภาคใต้ที่ถูกนายสุเทพหลอกว่าจะต้องทำให้ยางราคาแพงขึ้นประยุทธ์จะต้องช่วยได้ ตอนนั้น ยางโลละแปดเก้าสิบกว่าบาท ที่ยิ่งลักษณ์ก็ไม่เอาจะเอาโลละร้อยทีนี้ ก็ชุมนุมกัน ถูกพรรคประชาธิปัตย์หลอกจนกระทั่ง ไป เกิดการรัฐประหาร ก่อจลาจลปิดกรุงเทพเกิดการรัฐประหาร ประเด็นยางพาราก็เลยกลับมา ว่าเอ้าไหนว่าจะได้ยางโลโลละร้อย อายุก็บอก อยากได้โลละร้อยไปขายดาวอังคารสิ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ผมจะคุยกับท่านวันนี้ คือเรื่องดาวอังคาร เรื่องดาวอังคารนี้มันมีนัยยะสองอันนะครับ นัยยะที่หนึ่งเป็นบทศึกษา เรื่องความไร้ประสิทธิภาพ ความทะโลโททิ่มของนายประยุทธ์ปัดความรับผิดชอบ ซึ่งวันนี้ก็เห็นชัดครับ พอมาถึงเรื่องโควิดตอนนี้เห็นชัดแล้วครับพอพอจวนตัวเขานี่ปัดให้คุณอนุทินแล้ว เออโบยให้คุณอนุทินแล้ว ว่าต้องรับผิดชอบรัฐมนตรีสาธารณสุขทั้งทั้งที่มันเป็นคน รวมศูนย์อำนาจไว้กับมันทั้งหมด ดังนั้นเรื่องดาวอังคารคือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเห็น ความ ไร้ความรับผิดชอบของนายประยุทธ์ อีกด้านหนึ่ง เรากำลังพูดถึง โครงการ NASA ครับ วันนี้เป็นเรื่องข่าวต่างประเทศ ผมจะพูดถึงเรื่องโครงการ NASA เรื่องดาวอังคาร เป็นดาวที่ไกลที่สุดและวันนี้มีการสำรวจดาวอังคารประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับ ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ออกข่าวโทรทัศน์ออกข่าวทีวีกัน คือ อเมริกาได้พัฒนา เรื่องอวกาศเนี่ยถึงขั้น ลงดาวอังคารนะมีแล้วแต่ตอนนี้กำลังจะทำเฮลิคอปเตอร์ ทำเป็นเฮลิคอปเตอร์ ลงบนดาวอังคารครับ เพื่อบอกให้เห็นถึงอนาคตว่ามนุษย์จะสามารถลงดาวอังคารได้แล้ว ถ้าใครบอกว่าเฮ้ย บางคนอาจจะดูข่าวบอกเฮลิคอปเตอร์ไม่ใช่ขับเฮลิฮอไปลงเลยนะครับ แต่หมายความว่ามี แบบจำลองเฮลิคอปเตอร์ที่ขับเคลื่อนลงได้แล้วซึ่งในอนาคต มนุษย์จะ ใช้ยานอย่างเงี้ยลงไป ลงไปแล้วอยู่ได้ไหม อยู่ได้ด้วยครับมีการแปลอากาศ เป็นเหมือนเครื่องปรับอากาศ ทำให้ แปลเป็นออกซิเจน เพื่อใจมนุษย์อยู่ได้ ถ้าท่านจะบอกเฮ้ยสุนัยวันนี้ทำไมมาเรื่องอวกาศ จริงๆผมอยากให้ท่านหนี เรื่องความห่วยแตกของประยุทธ์สักพักหนึ่ง ใน ในวันนี้วันจันทร์จะคุยเรื่องวิทยาศาสตร์ เพื่อให้เห็นความเจริญก้าวหน้าของมนุษยชาติ และความเจริญก้าวหน้าที่ประเทศที่เขา เป็นระบบประชาธิปไตย แล้วเขา มีวัฒนธรรมการค้นคว้าเทคโนโลยีนี่ไม่หยุดหย่อน ถ้าใครจะบอกโอ้ยไม่ต้องไปถึงดาวอังคารหรอกเอาเฉพาะวันนี้แก้โควิดให้ได้ก่อน เราอย่าเพิ่งไปคิดอยู่เฉพาะวันนี้นะครับ แล้วว่ากันจริงๆแล้วเทคโนโลยีทางอวกาศเนี่ย ในร้อยส่วน ที่เขาขึ้นไปในอวกาศ เป็นการทดลองเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆเหล่านั้นวันนี้กำลังมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา การออกอากาศ การที่ท่านรับฟังโทรทัศน์ที่สู่ในทีวีระบบ Google ระบบ Facebook ระบบการออนไลน์ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่ง ในโครงการเทคนิคต่างๆของ ของการก้าวหน้า ในเทคโนโลยีด้านอวกาศนะครับ ทำให้การสื่อสารของเรานี่มันง่ายขึ้น แล้วก็เซฟค่าใช้จ่ายที่ในแต่ในชีวิตประจำวันของท่าน เดี๋ยวนี้เราโทรศัพท์ข้ามประเทศไม่ต้องจ่ายสตังค์กันแล้วนะครับ ด้วยกลไกของระบบออนไลน์ระบบ ไลน์ ระบบ Viber ระบบ แอปต่างๆเนี่ย ท่านมาดูนะครับ เป็นอันนี้ผมให้ท่านดูข่าว จาก NASA เป็นโครงการมา มานี่แปลว่าดาวอังคารนะฮะ โครงการ NASA เขาบอกว่าวิดีโอชุดแรกของ NASA เผยโครงการเฮลิคอปเตอร์อัจฉริยะบนดาวอังคารแล้ว ข่าวจะคล้ายๆกันครับ ก็ขอให้ท่านได้ ดู ตามตาม รันไปเรื่อยๆเลยนะครับ แอดมินก็จะทำข่าวนี้ให้ท่านดู จากข่าว NASA ในช่วงระยะเวลาช่วงสงกรานต์ที่เรากำลังฉลองกันแล้วก็เกิดปัญหาโควิดเลยฉลองไม่ได้เนี่ย ที่อเมริกากำลังมีข่าวใหญ่ คือ เอ่อ การทดสอบการลงโดยเครื่องจำลองเฮลิคอปเตอร์ ที่จะลง ดาวอังคารนะครับ มีทั้งข่าวของ National Geographic นะครับ ก็พูดถึงเฮลิคอปเตอร์อัจฉริยะของ NASA บนดาวอังคารถือเป็นพาหนะชิ้นแรก ที่จะบินไปบินลงบนดวงดาวพระเคราะห์อีกดวงหนึ่ง นี่เป็น รูปจำลอง เฮลิคอปเตอร์ เครื่องแรกของโลกของของมนุษยของมนุษยชาตินะครับที่ลง ข่าว ลงทั้งนิวยอร์กไทม์ก็ลงนะครับว่าเฮลิคอปเตอร์ของ NASA ลงบนดาวอังคารจบภารกิจ ในเที่ยวบินเที่ยวแรก ของดาวพระเคราะห์ ดวงนี้ บี บี ซี ก็ลงนะครับ ซี เอ็น เอ็น ก็ลง ซี เอ็น เอ็น นี่ ลงข่าวในช่วง สามสี่ วันนี้ต่อต่อกันเลย ตั้งแต่วันที่สิบเมษา วันที่ เอ่อ วันที่สิบเมษา สิบเอ็ดเมเอ่อขอโทษสิบเอ็ดเอ่อสิบเมษายี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ เครื่อง เฮลิคอปเตอร์อันนี้ ที่ประสบความสำเร็จนี้ ให้ชื่อว่า Ingenuity วันนี้เอาเทคโนโลยีหน่อยนะครับเอาเอาเอาวิชาการนิดหน่อย เพื่อให้เราเห็นถึงพัฒนาการ ของโลก นี่ครับวิกิพีเดียก็ลงนะครับ เครื่อง Ingenuity เป็นเฮลิคอปเตอร์หุ่นยนต์ขนาดเล็ก ซึ่งอยู่บนดาวอังคาร ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปีนี้นะครับ ประสบความสำเร็จในการขับเคลื่อนควบคุมโดยแรงยกจากชั้นบรรยากาศบนดาว พระเคราะห์ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ลงในวิกิพีเดียนะครับ ถ้าท่านยังบอกเอ๊ะ เฮลิคอปเตอร์ไม่เหมือนกับที่เราเห็นเลย มัน อันนี้เขาใช้ใช้หลักการเดียวกัน แต่ ยังมีกระบวนการจัดการอีก เรื่องของการในเครื่องนี้สามารถจะแปลบรรยากาศข้างนอกเนี่ย ให้ผลิต เป็น ออกซิเจนได้ เพื่อจะให้มนุษย์เข้าไปอยู่ได้ รายละเอียดนี้ผมขอเอาของ วี โอ เอ Voice of America นะครับ มา มารายงานให้ท่าน สรุปคร่าวๆก็แล้วกัน เพื่อให้ให้เราตามโลกได้ทัน ในขณะที่ มนุษยชาติเขากำลังตื่นเต้นกัน กับเรื่อง เอ่อ เฮลิคอปเตอร์แบบจำลองหุ่นยนต์นี้ ที่จะใช้ในอนาคต ในขณะที่ประเทศไทย ปัญหาแค่โควิดก็จัดการอะไรไม่ได้ วันนี้เรื่องจัดการโควิดที่อเมริกานี่ก็ไปแล้วนะครับไม่มีปัญหาแล้ว เขาฉีดวัคซีน ประธานาธิบดีโจไบเดนเขาระดมฉีดวัคซีนเกินครึ่งแล้ว ดังนั้น วิถีชีวิตในอเมริกาก็เข้าสู่ภาวะปกติแล้วจากข่าวคราวต่างๆที่รุนแรงมากในนิวยอร์กในแคลิฟอร์เนียคนตายวันหนึ่งกัน เป็นหมื่นเป็นแสนนี่นะครับตอนนี้ก็ลดลงแล้ว Voice วี โอ เอ นะครับ Voice of America บอก NASA เผยนาทีประวัติศาสตร์เฮลิคอปเตอร์ เริ่มทดสอบบินบนดาวอังคารครั้งแรกสำเร็จ นะครับ องค์การอวกาศ สหรัฐหรือ NASA เปิดเผยภาพและข้อมูลที่แสดงให้เห็นว่าเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กที่มีชื่อว่า Ingenuity Ingenuity สามารถ ทดสอบบินครั้งแรกบนดาวอังคารเป็นผลสำเร็จแล้ว ผ่านการควบคุมระยะไกลจากห้องควบคุม ของ NASA ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย นักวิทยาศาสตร์ที่ห้องทดลอง ขององค์การ NASA ในสถาบันเทคโนโลยีรัฐแคลิฟอร์เนีย โห่ร้องแสดงความยินดี หลังจากที่ข้อมูลยืนยันว่า เฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กลำนี้สามารถหมุนใบพัดและลอยขึ้นจากพื้นระดับความสูงสามเมตร และล่อนลงจอดเหนือพื้นผิวดาวอังคารได้สำเร็จ ก่อนที่จะส่งรูปถ่ายจากกล้องที่ติดอยู่กับเฮลิคอปเตอร์กลับมายังโลกได้ในอีกไม่กี่วินาทีต่อมา เฮลิคอปเตอร์ Ingenuity ลำนี้ทำไมมันตั้งชื่อแปลกๆดีเหมือนกันนะอ้าวไม่เป็นไร เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ เดินทางไปพร้อมกับยานสำรวจ Power เอ่อ Power นะสำรวจ Perseverance ซึ่งลงจอดบนดาวอังคารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ และถูกปล่อยออกจากยานสำรวจเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว เพื่อทำการทดลองบินด้วยตัวเอง นะครับ แต่เกิดปัญหาขัดข้องนิดหน่อยที่ระบบซอฟต์แวร์ทำให้ต้องเลื่อนการทดสอบมาจนกระทั่งถึงวันจันทร์ที่แล้วนะครับ เพื่ออัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ เฮลิคอปเตอร์นี้มีน้ำหนัก เบานะครับไม่มาก ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมนี้ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อให้สามารถบินภายใต้สภาพบรรยากาศของดาวอังคารได้ นอกจากนี้ยังติดตั้งแบตเตอรี่แบบพิเศษ และแผงรับพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อให้สามารถทำงานได้นานและต่อเนื่องโดยภารกิจสำคัญของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้คือการสำรวจพื้นผิวของดาวอังคาร จากมุมสูงเพื่อให้เห็นลักษณะทางภูมิศาสตร์ต่างๆได้ชัดเจนขึ้น นะครับเป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้านอวกาศ ในช่วงที่หลายประเทศกำลังหันมาให้ความสำคัญกับการสำรวจดาวอังคารมากขึ้นในปัจจุบัน และเขามอง เห็นว่า เหตุการณ์ครั้งนี้ เป็นเหมือนกับ เอ่อ เป็นเหมือนกับพี่น้องตระกูลไรท์ที่คิดค้นเรื่องเครื่องบิน ถ้าใครไปกดดูจาก Google นะครับ เมื่อหลายร้อยปีก่อนเนี่ยมนุษย์บินไม่ได้และมนุษย์ฝันที่จะบินได้ วันแรกไม่มีใครเชื่อว่ามนุษย์จะเหาะได้จะบินได้ ก็ทดสอบกัน ดังนั้นถ้าเราไปดูจากประวัติความใฝ่ฝันของมนุษย์ ที่จะ ขึ้นไปอยู่ในอากาศได้เนี่ย กับวันนี้มนุษย์ฝันที่จะเข้าไปอยู่ในอวกาศ ในที่ที่ไม่มีอากาศหายใจ และวันนี้ เป็นความสำเร็จที่เขาประเมินว่า เป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของเขา ความสำเร็จครั้งนี้มีสองประเด็นที่สรุปได้นะครับ คือ การปล่อย สิ่งประดิษฐ์ เฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กที่ไปบินดาวอังคารได้สำเร็จ ทาง NASA บอกว่าเรื่องนี้มันยิ่งใหญ่เทียบเท่ากับพี่น้องตระกูลไลท์ คิดค้นเครื่องบินลำแรกของโลกเลย นี่ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง NASA ในทางเทคโนโลยีนี้สามารถที่จะสกัดออกซิเจน จากชั้นบรรยากาศของดาวอังคารได้สำเร็จ จะทำให้มนุษย์เนี่ย สามารถที่จะ ไปอยู่ในดาวอังคารได้ในอนาคต อาจจะอยู่ในแคปซูลนะครับก็เหมือนอยู่ในห้องแอร์อย่างเงี้ย ถ้าท่านบอกว่ามันเพ้อฝัน แต่ขอให้ท่านทราบนะครับว่าความใฝ่ฝันของมนุษย์หรือจะเรียกว่าเพ้อฝันเนี่ย มนุษย์ก็พยายาม ความใฝ่ฝันกับเพ้อฝันนี่ไม่เหมือนกันนะ เพ้อฝันนี่บางทีมันเป็นจินตนาการไม่ได้อยู่บนฐานของความเป็นจริง แต่ความใฝ่ฝันนี่คือมนุษย์ต้องการที่จะสร้างชีวิตให้ดีขึ้น ดังนั้นเราจึงเห็น การค้นพบ พื้นที่ใหม่ๆเมื่อสี่ร้อยปีที่แล้ว ที่มนุษย์มีแค่เรือเดินสมุทร ที่ยังไม่มีเครื่องจักร ไอน้ำ มนุษย์ก็เริ่มค้นพบ โดยรู้ว่าโลกกลม แล้ว โคลัมบัส ก็ทดสอบถ้าโลกกลม การจะไปอินเดียก็ ออกจากสเปนก็มุ่งทางตะวันตกเลย ไปถึงอินเดียเองซึ่งตอนนั้นไม่มีใครรู้เลยครับว่ามีทวีปอเมริกาอยู่ตรงตรงที่ อยู่ในขณะนี้ ดังนั้นท่านจะเห็นนะครับว่าความใฝ่ฝันของมนุษย์ ที่ จากพื้นฐาน ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันได้เกิดสิ่งใหม่ๆมากมาย ผมจึงนำเรื่องนี้มาเล่าให้ท่านฟัง เพื่อให้ท่าน ได้เห็น สิ่งที่ ก้าวหน้าของโลก ในขณะที่ นายกรัฐมนตรีไทยคนหนึ่งมองดาวอังคารเพียงแค่ความเพ้อฝัน อยากจะขายดาวให้อยากจะขายยางให้แพงก็ไปขายดาวอังคารนู่น แต่เรื่องดาวอังคารอีกมุมหนึ่งมันเป็นวิทยาศาสตร์จริงๆแล้วเขาก็เดินทางไปได้ผมเห็นว่ามันเหมาะดีเหมือนกันนะครับเอามาขัดตาทัพในวันจันทร์ อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับ